สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาทำสลัดม้วนนะคะ หรือว่าสลัดโรลนั่นเองค่ะ ดูนะคะ ดูน้องแมวนะคะ น้องเฮงๆจะเป็นแมวที่เจอผักไม่ได้เลยนะคะ เขาจะชอบกินผักชอบเล่นผักนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องไล่น้องแมวไปก่อนนะคะ ไม่งั้นแม่จะอัดคลิปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะกวน ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะมี อ่าผักกาดขาวนะคะ มีเห็ดเข็มทอง มีเต้าหู้นะคะ มีต้นหอมนะคะ มีแครอท อ่าจริงๆแล้วนะคะ แม่ไปซื้อผักขึ้นช่ายนะคะ แต่ว่าที่ร้านผักนะคะ ไม่มีผักขึ้นช่ายนะคะ แม่ก็เลยได้แต่ต้นหอมแล้วก็ผักชีมานะคะ แล้วแม่ก็จะเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปนะคะ เพื่อให้เรากินอิ่มแล้วก็อยู่ท้องมากกว่าเดิมค่ะ และแม่ก็จะนำผักนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนะคะ ผักทุกอ่าอย่างนะคะ เราต้องล้างอย่างดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเรานะคะ เมื่อแม่เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็จะนำผักกาดนะคะ ไปลวกนะคะ ให้สุกเลยนะคะ คือให้นิ่มเลยอะค่ะ เวลาที่เราไปห่อนะคะ มันจะได้ห่อง่ายๆสำหรับมือใหม่อย่างเรา คือเราทำกับข้าวทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะ จากนั้นนะคะนำเห็ดเข็มทองไปลวกค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ต่อด้วยแครอทนะคะ แครอทแม่จะใส่นิดเดียวนะคะ แค่ใส่ให้เป็นสีสันเฉยๆค่ะ แม่ไม่ชอบกินแครอทเลยค่ะ ต่อด้วยเต้าหู้นะคะ จะนำไปลวกให้สุกเลยนะคะ เมื่อลวกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ แม่ก็จะนำทุกอย่างรวมกันนะคะ มา ใช้ต้นผักกาดขาวนะคะ ที่เราลวกแล้วมาห่อแบบนี้ค่ะ แม่ก็จะทำไม่ค่อยสวยนะคะ แม่จะทำเท่าที่แม่ทำได้นะคะ แล้วก็มัดด้วยต้นหอมนะคะ ปกติแล้วแม่ไม่ค่อยทำกับข้าวนะคะแม่จะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น ส่วนมากจะซื้อกินนะคะ แต่อันนี้แม่อยากลองทำอะไรที่มันง่ายๆอะค่ะ อยากลองทำด้วยตัวเอง เสร็จแล้วเรานำไปนึ่งนะคะ พอนึ่งเสร็จก็จับหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ มือใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปของแม่นะคะ แม่เป็นมือใหม่หัดทำคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ